กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน เราชาวบวงสรวงนาคราชจะมาทำการแสดงบวงสรวง เชิญเทพเทวาครูบาอาจารย์ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย เพื่อมาเปิดโชค เปิดทรัพย์ เปิดบุญ เปิดบารมี ให้กับทุกๆท่าน ณ บัดนี้เพื่อความเป็นสิริมงคลกับทุกๆท่าน หากทุกท่านพร้อมแล้ว ขอเชิญรับชมได้ณบัดนี้ค่ะ
สาธุสังโฆนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ โอมโอการสาวิปันติปันติภาหายามอุการสาอาราธนานังรูอัญจาริยังอาคาจันตุปาริมันภาสังปูชนียังสัมภสิทธิกาหาลินาตุมังสิทธิเตจังสิทธิพลัง สิทธิกิจจังอหังวันตามิตังสัทธา อิติปิโสภะคะวะข้าพเจ้าขออาราธนาพ พระพุทธเปิดประตูแห่งสวรรค์ในสว่างกระจ่างแจ้งให้ทั่วท้องฟ้านาปัจจโยโหติ อิติปิโสภะคะวาข้าพระเจ้าขออาราธนาพระธรรมเปิดพื้นประตูพื้นพระธรณีแห่งนี้ ให้สว่างกระจ่างแจ้งให้ทั่วท้องฟ้านาปัญจโยโหติ อิติปิโสภะคะวาข้าพระเจ้าขออาราธนาพระสงฆ์เปิดดวงจิตแห่งมวลมนุษย์ทั้งหลายให้สว่างกระจ่างแจ้งให้ทั่วท้องฟ้านาปัจจโยโหติ อะหนึ่งระวังจิตพิธีการนี้ข้าพระเจ้าขอแดดขอฝนขอลมนั้นจงงดเว้นจงงดเว้นให้เป็นไสยาไสยาแก่มงคลสถานพิธีกรรม พิธีการแห่งนี้ด้วยเถิน โอมนะโมนมัสการขานจากไหวคุณพระอาจารย์ทั้งสิ้นทั้งมวล ตั้งแต่คุณเท้ามหาพรหมไปสวนและพระนารายณ์เจ้าเป็นประธานนากาลัมบัดนี้ข้าพระเจ้าของกาปาลาตนาอัญเชิญเทพยุดานเจ้าทั้งหลายในทั่วสากลจักรวาลจงมาดูลสู้สวยอำนวยใส่ขอนเสินองค์ยิน บินดาวดึงสารจอมเทวานทุกสถานวิมานใหญ่ ขออัญเชิญพระฤาษีผู้มีฤทธิ์ทั้งร้อยแปดตน ขออัญเชิญพระติโมรันติพระเมตรีสังติพระพิฆเนศพระขันธากุมารพระหนุมานพระโพธิสัตว์ผู้สำเร็จญาณพันอวโลกิติสวนกวนอิมเราที่อรชุนผู้ประกอบด้วยบุญญาฤทธิ์อัญเชิญคู่รู้คู่ผู้กระทำพิธี ผู้ผู้รู้ไสยเวทและไสยศาสตร์ทุกทุกคะแนนคู่วันคู่แนะนำคู่พักลักจำคู่บทก่อนคู่รองคู่แลทั้งคู่บาอาจารย์ที่ได้ไหว้วอนนบหา อัญเชิญแม่เจ้าทั้งหาแม่พระธรณีแม่พระคงคาแม่พระโพธิ์ศพแม่พระเพิงแม่พระพายเสด็จมาในพิธีด้วยเถิน ข้าพเจ้าขออัญเชิญ ท้าวจันทุโลกาบาลทั้งสิ้นอากาศตะไลไตตึงวิรุณจำบังไม่ยาลาพระพิราบผู้มีคุณอัญเชิญเมปอพญาพุทธาวานสุขีกินนารีกินนารา อัญเชิญนาคารันเจ้ากรุงบาดาลทุกทุกพระองค์หน้าตากูเวนคนตันท่านผู้เป็นใหญ่วิชากรวิทยาคร อัญเชิญพาพิรุณทานเท้าชมพูทวีปเจ้ากรุงพาลี พระภูมิเจ้าที่พาชัยยามงคลอันเรื่องอำนาจพระหลักเมืองพระเสือเมืองพระทรงเมืองพระการชัยศรี เจ้าพ่อหอกองอัญเชิญไพรสยามเทวานทิราชเจ้าอัญเชิญปฐมบรมจักรีวงศ์พระมหากษัตริย์ในแผ่นดินไทยทุกๆพระองค์ ตั้งแต่บรรพบุรุษผู้มีคุณต่อประเทศชาติทุกพระองค์ อันมีพ่อขุนรามคำแหงสมเด็จพระนเรศวรมหาราชสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชสมเด็จพระปิยมหาราชอัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตั้งแต่อาณาจักรสยามนานเจ้าอาณาจักรศรีวิชัยอาณาจักรทวารวดี อาณาจักรลพบุรีอาณาจักรหริภุญชัยอาณาจักรนครเชียงใหม่อาณาจักรกรุงศรีอยุธยา ศรีรามทีพนครอาณาจักรกรุงธนบุรีกรุงรัตนโกสินทร์และกรุงศรีสัตนาคณหูตอุตตมราชธานีศรีลันสางสันถิตอยู่ในสถานที่แห่งนี้อัญเชิญเจ้าทั้งหลายเจ้ากรรมนายเวรเจ้ากินชะตาพญายมมาราชทั้งเทวทูตนายทวารอัญเชิญเทพนารีแลนเทพบุตรทั้งหลายที่ที่อาศัยอยู่ทุกสถานเนืองแน่นในอากาศในป่าหิมพานต์เขาไกลลาดที่มันเม่นแดนสวรรค์สถานที่มันชิมพลี ขออัญเชิญทุกท่านทุกพระองค์ผู้ทรงบารมีขอจงมาป้องกันอันตรายปัดเป่าโรคปัดเป่าภัยปาเสนียดจันไลบรร ดานโศกให้มีไส้ข้าพเจ้าทั้งหลายขออัญเชิญท่านเสด็จมาสู่โรงราชพิธี ทุกทุกพระองค์นาการลาบัดนี้ก่อนการเถิด